Hi today วันนี้ผมจะพาสาวๆมาแต่ละคนบอกว่าเลยหุ่นอย่าง X นะครับผมไปเที่ยวญี่ปุ่นจำลอง แต่จะเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่อาเฉินหรือเปล่า ผมมีภารกิจให้สาวๆทำเล่นตู้คีบมนุษย์นะครับพร้อมอัดฉีดถ้าได้เยอะผมเอาไปเลยลูก 2,000 เป็นไงไปดู สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแบงค์ EDWIN แล้วก็กับช่อง Edwin Official นะครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยรายการอยู่กับแบงค์นะครับผมเป็น EP พิเศษ EP นี้ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยแอบพาสาวๆมาที่ญี่ปุ่นนะฮะต้องใช้คำว่าญี่ปุ่นจำลองแล้วกันนะฮะเราอยู่ที่ Harajuku Thailand นะครับผมฮาราจูกุนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อนะครับเป็นจำลองนะครับไปอยู่ที่ประเทศไทยเลยนะครับผมเดี๋ยวสถานที่เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ ปั๊บแน่ไงนะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวหรือว่าอยากจะพาครอบครัวมาเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะพาสาวๆมาเที่ยวแบบผมวันนี้นะฮะผมเนี่ยมีความฝันที่อยากจะพาสาวๆมาเที่ยวญี่ปุ่นมานานแล้วซึ่งนี่ถือเป็นโอกาสดีเราลองจากไทยก่อนไงถ้าไทยมัน work ก็เดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นเลยไปก็เดี๋ยวไปไม่เสียเวลาครับวันนี้เราไปดูกันว่าสาวๆที่ผมพามาเนี่ยมีใครบ้างรับรองว่าแต่ละคนเนี่ยโหยแจ่มๆนั้นเลย มาครับผมก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าสาวๆที่ผมพามาวันนี้เนี่ยแจ่มแจ๋วแจ่มแจ๋วขนาดไหนนะฮะไปเดี๋ยวไปดูครับว่าสาวที่ผมพาวันนี้เนี่ยเป็นใครบ้างไปดูกัน นี่คนแรกนี่เรียกได้ว่าโอ้โหลุมตอมกันหึงเลยอะคนแรกผมบอกกันเลยเดี๋ยวพาไปดูคนแรกก่อนเลยนี่คนแรกผมนี่สาวคนแรกของผมนะคนนี้นี่เป็นไงบอกเลยว่าลุมตอมหึงจริง ยุงเนี่ยตอมหึงเลยดูดิโดนต่อยทั่วหน้าเมื่อคืนดันบีไอ้นี่ยุงลอดเข้าห้องมาตัวหนึ่งลุมต่อยหน้าดูหน้าสิทำไมหน้ามันเละขนาดนี้เสียโฉมอะอะไรดีไปดูสายคนหนึ่งแต่สายคนหนึ่งนี่น่าจะวันนี้นี่ดูแล้วพร้อมเล่นใช่ไหมลูกพร้อมเล่นป่ะวันนี้นะพร้อมเล่นไหมจ๊ะ <laughs> และนี่ตัวนี้อันนี้สาวหลักเลยคนนี้ สาวเนื้อแน่นของผมนี่คนนี้หุ่นฝรั่งเนื้อตัวแน่นเปี้ยไม่เล่นแขกนะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูว่าเราจะพาสาวๆเนี่ยไปเล่นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ในเอ้ยถ้าว่าวายุกับป๊าป๊าใครหลอกกว่า
วายุ
จริงเหรอแล้วอยากให้ป๊าป๊าของวายุมาอยู่กับเราเหรอ
ใช่
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าวายุแบกของเล่นหนู
อ๋อ นี่น่าถามถ้าสมมติวันหนึ่งวายุกับป๊าป๊าตกนะไอ้เธอจะลงไปช่วยใครก่อน
ให้วายุ
ช่วยวายุก่อนเลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะทำไมหนูเลือกไปช่วยวายุก่อนอ่ะ
เพราะว่าวายุเพราะว่าวายุมันน้ำมันยืดจากก็ โทษตัวแล้วก็ ขาดดูดแล้วอ่ะ
อ๋อคือหมายถึงว่าไอ้เธอโตแล้วเธอก็ช่วยวายุก่อนไอ้เธอไม่ช่วยป้าเหรอ
ก็ว่าป๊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 าขาถือป๊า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 
อ๋อแล้วไปแล้วไป น้ำตื้นน้ำตื้นอ๋อที่พูดหมายถึงน้ำตื้น แล้วให้เธอจะให้ป๊าป๊าไปขอวายุเมื่อไหร่คะ
3 วันก็ได้
3 วันเหรออยู่กับเราเหรอ
ใช่
ถามป๊าหรือยัง
ถามแล้ว
ถามตอนไหน
ถามตอนนี้
เดี๋ยวป๊าป๊ามาถามป๊านั้นได้ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าป๊ากับแม่จมน้ำไปเธอช่วยใครก่อน
ช่วยป๊าป๊าก่อนคุยกับแม่ก่อน
อ่ะ
อ้าวต้องเลือกคนเดียวสิเลือกได้คนเดียวอ่ะช่วยได้คนเดียวทำไง
เลือกคนเดียวเลือกคนเดียวเลือกคนเดียว ช่วยเรื่องใครสมมติว่าแม่กับป๊าตกน้ำไปแล้วช่วยใครก่อน
ช่วยใครก่อน ช่วยใครก่อน
ป๊าป๊า
เก่งมากลูกพ่อ
แล้วรักใครที่สุด
ภูมิใจอ่ะ
แม่
อะไรวะเนี่ย
จำช่วย จำช่วยป๊าก่อน
อันนี้เอาใจสองฝั่งเหรอ
ไหนบอกเมื่อกี้ตอนก่อนป๊ามาก็ขออะไรนะป๊านะ
ขอหนูค่ะเอาวายุกลับบ้านได้ไหม
ขออะไรนะ
ค่ะเอาวายุกลับบ้านอยากให้อยากวายุไปผู้ชาย
อายุเป็นผู้ชายจะกลับบ้าน
ใช่
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ ย
นี่ไงโดนโบก
เบา
โดนโบก
เมื่อกี้บอกว่าอะไรวายุกับป๊าป๊าใครหล่อกว่าป๊ามาแล้ว
จะหลอกว่า
วายุ
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ปวดหัวแล้วว้าปวดหัวเลยไหนไปคุยกับคนนู้นแล้วคนดูหน้าคุยรู้เรื่องไปคุยเดี๋ยวคุยกับคนนู้น สาวคนนี้ใช้ไม่ได้ละสาวคนนี้ใช้งานไม่ได้ละนี่ดูดีส่วนสาวคนนี้ยังไงไหนรักกับป๊าไหมสาวคนนี้ไม่สนสาวคนนี้จะเอาไหมแล้วดูนะเดี๋ยวเผลอจะเอาไปกินด้วยเดี๋ยวคอยดู อ่ะ เห็นไหมสาวคนนี้สนใจแต่เรื่องกินไปเดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันละ เฮ้ยครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเล่นกับสาวคนแรกก่อนในเครื่องเล่นเครื่องแรกนะตู้คีบมนุษย์นะเพราะว่าเราคาดหวังว่าเราจะเอาตู้เย็นกลับบ้านโอ้ยนี่อากาศมันร้อนถึงขนาดต้องซื้อพัดเลยเนี่ย
อร่อยนะลองกินดู
อ๋อเนี่ยถ้าอร่อยกินหมดไปแล้ว
ใช่
คนอย่างที่รักกันถ้าอร่อยกินหมดไปแล้วไม่เคยเหลือให้เขาหรอก
ไม่ใช่
ไม่มีแบบเฮ้ยไม่มีแบบเอ้ยเหลือที่รักขา
ไม่มันอร่อยแค่เค็มๆไงกินอยู่
ที่รักชอบเค็มอยู่แล้ว
ไม่กินหรอ ก็กินดิ
อะไรนี่
ก็ชิมไหมล่ะ
นี่กลับไปจะปั๊มลูกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงเวลาก็พอ
เชิญชวนหรือเปล่า
ทำอาหารอะไร
อันนี้นัดเดทเหรอหรือไง ไม่ได้รู้จะรู้ต้องกลับไปต้องเตรียมตัวนะ
ทำอาหารให้กินบ่อยๆไง
จะได้ไปล้างหน้าไก่รอก่อนจะรู้ว่ากลับไปต้องล้างหน้าไก่ก่อน
เด็ก
ไม่รู้ถามเฉยไป นี่ต่อไปเล่าเราแล้ว ครับผม เรืออัปเดตครับผมพอดีสาวคนเล็กสุดเนี่ยคือไปเดินเล่นนะครับส่วนสาวคนกลางเนี่ยไปเล่นบ้านลมแล้วนะฮะขอป๊าป๊าดูขอไปเล่นบ้านลมก็เลยต้องยอมปล่อยไปเพราะว่าแม่ก็งอแงนะก็เลยกลายว่าเหลือสาวคนเดียวแล้วที่อยู่เล่นกับผมได้นี่สาวนี้เลย
สาวโสด
แล้วเนี่ยชอบด้วยคนนี้ชอบเล่นอะไรพวกนี้ด้วยสนุกชอบเล่นอะไรพวกเนี้ย
ชอบโดนขี้ไม่ได้ไปโดน
เมื่อกี้ขออยากเล่นเทมโพลีนอยู่เลยจะเอาไงเนี่ย
ไม่ใช่ นั่นมันลูกชอบเป็นคนเล่นไม่ชอบลงไปขี้เบง
ก็นี่ไงก็เตงเป็นที่คีบไง
เบงก็ไม่ได้ขี้ตี
ก็เวลาปกติเตงมันไปคีบห้างเตงชอบบ่นเอ้ยที่คีบนิ่มจังเลยที่คีบมันนิ่มเลยนี่เอาเนี่ยเตงเป็นคนคีบจะได้รู้ความรู้สึกว่าเวลาเป็นไอ้ที่คีบแบบมันเป็นยังไง
ที่รักมันมีขี้ไม่ใช่หรอ
คนละทีก็ซื้อมาเลยคนละทีเดี๋ยวหาว่าลำเอียงเดี๋ยวหาว่าลงเลยเอ้ยคนนี้ทำไมเที่ยงลงทำไมเขาไม่ลงเนี่ย พร้อมแล้วไป
เหมือนเด็กโผล่
มาถึงเป็นตู้คีบ หยิบกี่ลูกอะพี่ กี่ลูกก็ได้เหรอ
โอ้เขาหยิบได้มั้ง ที่รัก
อ่ะก็เขาบอกกี่ลูกก็ได้ไง กะโกยเลย
โคตรรูปอ่ะ แอบโลภอยู่นะแล้วก็ไม่ได้อะ
มีหวังขายอยู่ลูกหนึ่ง
ดูแล้ว ได้ครับ เขาหยิบมาได้6 ลูกป่ะเนี่ยเมื่อกี้
จะขิงละกับเมียเนี่ยจะขิงตลอดมันจะแพ้หน่อยจะเป็นอะไรชีวิตเนี้ย
อุ้ยเอาแล้วอุ้ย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 
รอพร้อมกันไหมรอลุ้นพร้อมกันเลยทีเดียวไหม
อุ้ย อุ้ยผม6 ลูกนะครับ
จะเอาให้ได้เลยจะขิงให้ได้เลย
6ลูกนะครับ6 ลูกนะครับเอางี้เอางี้เอางี้แล้วกันผมเอางี้เห็นแกว่าคุณภรรยาเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงให้รักหยิบได้มากกว่าเขาเนี่ยเกิน6 ลูกขึ้นไปลูกที่7ลูกที่8ลูกที่9เนี่ยให้ลูกละ 2,000
หลอกล่อ
เอาไหม เอารับเปล่า
เอา
แหมสมมติเอา
ไม่ใช่
ไอ้ที่รักเดี๋ยวเขาขึ้นไป
เดี๋ยวคอยดูเถอะเดี๋ยวดูดิหนีบเก็บแม่งหมดอะทุกเม็ดอะเผลอๆเดี๋ยวยัดใส่เสื้อในด้วยเอาติดอันนึง นะฮะเดี๋ยวรอดูภรรยาผมนะ ตอนแรกก่อนจะเล่นมีบ่นพอจะได้เล่นจริงชอบ แหมความรู้สึกการเป็นตู้คีบเดี๋ยวรู้ว่าที่คีบมันอ่อนจังเลยชอบบ่นที่มันที่คีบมันอ่อนจังเลยอะที่รักมันโกงหรือเปล่าอะมันโกงกันหรือเปล่าเนี่ยลองดูอะพอเจเป็นที่คีบที่รักไม่นับแต่ลูกใหญ่นะลูกเล็กมันไม่นับนะ ไอ้อะพร้อมไหมพร้อมบอกพี่ดิ หนีบไม่หนีบมีหนีบพอบอกลูก 2,000 มีหนีบเว้ยมึงดูดิอะมึงดูเอาดิมึงดูเอามึงดูเอาดิพอบอกลูก 2,000 มึงดูดิอะมึงดูเจเขาดิเริ่มมีเหน็บเริ่มมีหนีบพอเบิร์นี่วางขานี่หนีบขึ้นมา7-8 ลูกเนี่ยมึงดูดิ
ผมว่าเขาเขินคน
พอบอกลูก 2,000 ดูดิ มาแน่นเลยเนี่ยมึงดูในนั้นดิหนีบลูกบอกเขาแตกแล้วมั้งนะ โอ้ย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 เฮ้ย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  บอกแล้วอะไรที่มีเนี่ยอย่างเงี้ยแหละเวลากินเงินผัวเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าพวกแบบว่าชะตาว่าดวงเมียกินผัวเงี้ยจะประมาณนี้แหละดูดินี่ขนาดตอนแรกบอกไม่ค่อยอยากเล่นนะมึงดูดิเอามึงดู เอาเมื่อ8บ้างนะใช่ปะล่ะ8โหนั่นไงกูบอกแล้วเสียตังค์แล้วมั้งกูมาทริปนี้โดนตัวแม่ไปก่อนเลยเดี๋ยวเจอตัวลูกอีก2 คนอีกยังไม่รู้ว่าเจ้าไหนเขาจะเอาหนักสุดเนี่ยยังไม่รู้ด้วยเนี่ยและเจ้าลูกนี่ไม่เอาตังค์ด้วยเจ้าของเล่น ยุ่งเลยทีนี้ ฮะพูดอะไรนะ พี่แอบเขียนที่พื้นมาปะเนี่ยอย่าให้รู้แล้วแบ่งกันคนละพันอะ โอ้โห10 ลูก
10 ลูกไง
ถ้าว่าเกิน6มาเท่าไหร่เกิน6มา4 4 2 8โอ้โห
8,000
นี่กัดนัดเดียวเลยดีว่าปกติไปถ่ายที่จ้างพี่เป็ดมาเนี่ยไม่พี่เป็ดไม่คิดตังค์เนี่ย
เขาเป็นภรรยาไง
อ๋อโอ้โหเราดูว่าเราได้อะไรกันบ้างนี่เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลด้านหน้านี่คือของรางวัลทั้งหมดใช่ไหมครับพี่คือแกะมามันจะเป็นตัวเลขตามนี้ ให้ดูก่อนนี่ของรางวัลมันจะมีเต็มหมดเลยมีติ๊กเกอร์มีของเต็มไปหมดเลยนะครับพี่ของรางวัลใหญ่คือตู้เย็นใช่ป่ะ และรองลงมาคืออะไรอ่ะไอพวกหม้อปิ้งอะไรพวกนี้ ถามก่อนพี่ตู้เย็นมีคนได้ไปยัง พี่เอาไปห่อเลยเดี๋ยวผมได้แน่นอนห่อรอเลยไปไงไปทางเก่งซะด้วยพี่ไปเตรียมกระบะให้ผมคันหนึ่ง S3 โอ้โห อะไรเนี่ยพี่
นี่
ดับฝันผมยังไงตู้เย็นทำไมมันเหลือไซส์แค่นี้วะ โอ้ยโอ้โหเอาแล้วเริ่มชิ้นใหญ่เริ่มชิ้นใหญ่อ๋อใส่เครื่องปรุงอันนี้เอาใส่เครื่องปรุงอยู่บ้านอะไรอย่างงี้อะไรพี่ S9 ไม่มีใหญ่ๆเลยของผมมันเล็กจังอะ เฮ้ยเอาแล้วไงเริ่มใหญ่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ อ๋อ S4 อันนี้โอเคครับพี่มันคืออะไรพี่อ๋อมันตัวต่อเป็นตัวโอ้ยโหยเธอชอบเอาให้เธอเล่นหมดละพี่ โอ้โหรอบผมไวจังอะ
อุ้ย
ผมสู้ตายบ้างแล้วเมื่อกี้โอ้โหนี่คุณแม่ได้เต็มเลย สติ๊กเกอร์ได้เต็มกราฟเลยดูดิ
นี่เขาได้ชิ้นใหญ่กว่าพี่หมดเลยนะ
มึงรอเลยเขาได้ไอ้รางวัลใหญ่ว่าได้จากกูเลยใหญ่สุดเลยเนี่ย
เต้เป็นคนตั้งกฎเองนุ้ยเขาไม่ได้อยากได้นะ
ไอ้ตัวกูก็ไม่คิดว่าจะรูดได้ขนาดนี้พอบอกลูก 2,000 มึงไม่เห็นอะเกาะแน่นเลยไม่เห็นปล่อยมือไม่ไปย้อนดูดิปล่อยมือไม่ได้ไม่มีปล่อยเลย ตัวเก่งเลย
บอกแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ปล่อย
โหดูของชิ้นเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ปล่อยก็ปล่อยไงก็ปล่อยไปเยอะแล้ว
เต็มถุงเลย มาเต็มถุงอย่างสอยดาวงานวัดมึงดูดิเอาดูเต็มถุงเลยเนาะ
โอ้โหปล่อยเยอะ
ก็ปล่อยไปเยอะแล้วลูกบอลอะ
โอ้โหแต่ว่าจริงๆมีมากกว่านี้อีกเหรอนี่เหน็บตัวเลือดโอ้โหมึงดูเอา
ไม่อันนี้ใส่ละ
ไอ้นี่ข้อเลือดเลยเอามึงดูดูดิ
เห็นไหมไม่มันเป็นรอยใส่ละเห็นปะ
ใช่เปล่า
รอยใส่ละ
อย่าให้รู้นะดิเป็นข้อเลือดไปเลยอะ
เดี๋ยวโชว์เยอะไม่ได้เดี๋ยว
สู้จัดเลยนะก็นี่เมื่อกี้เราเล่นไปเนี่ยมัน300เล่นได้2คนคนละ1รอบยันตกประมาณ150 บาทซึ่งได้ของรางวัลมาเนี่ยถามว่าคุ้มไหมผมว่าก็โอเคนะไม่ใช่คำว่าเพราะสาได้เยอะไง10 ชิ้นไงเจ้านู้นก็10 ชิ้นผมมาได้นิดเดียวอาจจะไม่คุ้มแต่เจ้านู้นก็คุ้มไงไปครับจากนั้นก็นี่ตามนี้ไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อไปจ้า
ไม่ทุกคนคือหมั่นไส้สามีไงแบบปากดีคือสาแบบที่มันห่อเรื่องเพราะว่าไอ้สายมันรัดใช่ปะแล้วสาก็เลยแบบว่าเขาก็อยากจะอัดฉีดมากๆปากแซกไงก็เลยบอกว่าถามพี่คนที่อยู่ข้างๆเขาเป็นพนักงานว่าพี่คะทำไม่ได้หนูชนะผัวค่ะบอกทริคหน่อยเขาบอกได้ได้ก็เลยว่าให้นั่งลงไปใช่ปะขัดสมาธิขัดสมาธิอะแล้วเวลานั่งขัดสมาธิแล้วลงไปอะให้นิ่งที่สุดมันจะแบบว่าได้เยอะที่สุดน้อง
10 ลูก
10 ลูกตอนแรกได้เยอะแล้วนะพี่ปล่อยเพราะว่าพี่หัวเราะว่าเขาพูดไงเข้าใจปะ เออจริงๆได้เยอะกว่านี้เห็นไหมว่าเจ็บใจเจ็บใจไปเล่าให้ฟังเจ็บใจเนี่ยแหละ คนแบบเนี้ยมันต้องโดนแบบเนี้ยแหละ
ครับผมก็เมื่อกี้เนี่ยเราพาสาวคนกลางอ่ะไปเล่นไปนี่แล้วไปเจอแกะที่เขาอยากจะเจอเขาอยากเจอแกะมากเขาอยากให้อาหารแกะเขาชอบแบบว่าเขาชอบสัตว์คาเฟเตอร์อ่ะส่วนขานู้นเนี่ยงงอยู่ว่าเมื่อกี้เอ๊ะพันเดียวกูวะมันตัวอะไรวะมันใช่แบบเดียวกันกับเราปะวะนั่งงงเลย เดี๋ยวไปตอนนี้เราจะไปนั่งรถไฟ ขบวนใหญ่เลยครับผมนี่ คราวนี้เนี่ยให้สาวคนเล็กเลยว่าแบบว่าสาวคนนี้น่าชอบไม่ใช่แล้วลมมันโกกจะนอน ไม่มัน6 โมงมัน6 โมงเย็นแล้วไงไม่เวลานอนเขาแล้วครับปกติเวลาเขาจะชอบเขาจะนอนตอนแบบว่างีบเขาต้องงีบตอนประมาณ5-6 โมงเย็น นี่ดูครับพี่เขาขับมาแล้วฮะขบวนใหญ่ โอ้โห ไป เด็ก let's go โอ้โห
โหตาผีเลยพี่ลมตีจัดอะ
อ้าวเอลีนแล้วกระดาษเราไปไหนแล้วลูก แรงชิบหายเลยว่ะ เฮ้ยเร็วอยู่นะ ชอบไหมลูก
เขาบอกว่าคนใต้พูดเนี่ยรถไฟสวนกันฟังรู้เรื่อง
อะไรนะ
เขาบอกคนใต้พูดไงรถไฟสวนกันฟังรู้เรื่อง
พัดพรื้ พัดพรื้พัดพรื้นี่เพลินแมน ผ่านกันไป เนี่ยฮะอย่างที่พี่บอกว่าลมเริ่มโกรก ตามันก็เริ่มพลิ้ว เวลานอนเขาแล้วยังงีบเวลางีบเขาเวลางีบ เฮ้ยเอลินดูดิเอลินดูดิเอลินดูดิ มันก็ชิวๆกับครอบครัวจริงนะทิป ขาลูก จ้าเอ นี่ได้นมสักขวดนะจำเลย เดี๋ยวได้นมสักขวดแล้วจำเลย
หลับเลย
เย้ถึงแล
ตึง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 เป็นไงครับสัมภาษณ์มีความระทึกตื่นเต้นหวาดเสียวอะไรไหมครับ
้ว นะ โหสุดยอดครับเร็วมาก เคิร์มเลยฮะคนนี้ถ้าบอกได้นมแจ่มเลย <laughs> ถ้าได้นมแจ่มเลยเฮ้ยแต่เดี๋ยวเขาโอเคเขาไม่ดิ้นแบบว่า
หน้าโดนลมไงรถวิ่งเนี่ยหน้าโดนลมแล้วชอบ
อยู่ได้ ชอบบาย
ไปที่ต่อ
ยกที่หนึ่ง ไม่ใช่มวย ครับผมก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะเพราะว่านี่ก็ดึกแล้วนะครับแล้วก็เด็กๆก็เริ่มจะอ่อนล้าอ่อนเพลียกันแล้วเพราะวันนี้ไปโรงเรียนด้วยนะครับก็จบกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็เป็นปั่นเรือเป็ดนะครับผมเดี๋ยวไปกันลำใหญ่เลยนะไปกัน3 คนเพราะว่าเอลินยังเหมือนยังเล็กไปหน่อยนะครับอันตราย โอเค ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปปั่นเรือกันอ่ะคุณแม่ถือไม้ให้หน่อยนะครับเราไปปั่นเรือเป็ดกันนี่ เดี๋ยวหน้าเลี้ยวขวาเขาบอกเดี๋ยวหน้าเลี้ยวขวา เดี๋ยวหน้าเลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวหน้าเลี้ยวขวา เอ๊ะเธอชอบเปล่า
จ้า
ให้พากันตรงไหนอ่ะ
จะไปดู
โอ้พากันไม่ออกกำลังกายนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ปั่นเหนื่อยเลยลูก
อาบ้านเราก็ไปนอนน้ำพุ
ได้เลย
อาบ้านเราไปนอนน้ำพุได้ไหมจะไปนอนน้ำพุ
ได้เลย
ด้วยนะ แต่ถ้าระวังตกนะ
นั่งดีนะลูก อ้าวเฮ้ย
ที่รักลูกจ้ะ
เบี้ยวได้ไงวะนั่งดีนะคะลูก
แต่ถ้าจับแน่นๆนะลูก
จับดูค่ะ
เก่งมากค่ะ
ค่ะ โอ้ย
อ้าวตัวแม่เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ว่ายน้ำไม่เป็นไง
ไปอยู่บนเรือค่อยๆปั่นมันจะไปแล้วไม่ต้องปั่นไปไกลก็ได้เอา คุณแม่ได้อุ่นใจ
ปั่นไม่ไหวใช่
ใช่สิปั่นไม่ไหวสิ
ป๊าป๊าหยิบกลับไหม
ได้ค่ะนี่เรากลับแล้ว
จะเดินน้ำพุนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปทางไหนอะ ไปบ่ายพี่เขาเหรอ
เดี๋ยวพี่เขาบ๊ายบาย ได้บ๊ายบายนะจ๊ะพูนะ
โอเคครับผมก็อย่างที่บอกว่าอยู่กับแบงค์นะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับก็ได้เจอหน้าชมหน้าสามสาวผมไปแล้วนะครับก็ วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วถ้าชอบอยู่กับแบงค์ EP พิเศษแบบนี้เดี๋ยวไว้รอบหน้าผมจัดอีกครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กันด้วยแล้วก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศครอบครัวนะครับน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดประการไหนหรือว่ามันตกหล่นยังไงเดี๋ยวไว้ผมจะแก้ไขให้ในรอบหน้าถ้าคุณผู้ชมอยากรับชมอีกนะครับเอ้าฝากกดไลค์ฝากกด subscribe บอกให้ป้าหน่อยสิบอกให้ป้าหน่อยดิ
มันปลานะลูกปลานะ
เอ้าไม่บอกให้ป้าเนี่ยพูดให้ป้าด้วยสิ บอกปิดคลิปค่ะ
ปิดคลิปปิดคลิป
ปิดคลิป
อ่ะพูด
ปิดคลิป
โอเค
ฝากกดรับกด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะอีก
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
จะค่ะค่ะค่ะให้เรื่อยๆนะคะ
ปิดคลิป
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 โอเค บาย